สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงกันนะว่าถ้าเกิดเราเริ่มเล่นเกมนี้นะครับหรือว่าเจ้า Honkai Star Rail ที่เรารู้จักกันนี่แหละนะครับเราเนี่ยควรจะเปิดตัวละครไหนนะครับเปิดที่ว่านี่คือเปิดอะไร เปิดหน้าตัวละครหรือเปล่าหรือยังไงนะครับไม่ใช่นะคือเราเนี่ยควรจะเปิดตัวไหนมาใช้บ้างนะครับแล้วแต่ละตัวเนี่ยตัวไหนนะครับช่วยเราสามารถอัพคุณภาพชีวิตได้ดีมากยิ่งขึ้นนะเดี๋ยวเราไปดูกันเลย และก่อนที่ว่าเราจะไปดูคลิปนี้ผมขอฝากร้านเติมเกมดีๆเพจพ่อมดเครปเปไว้ด้วยนะครับซึ่งทางเพจพ่อมดนะครับก็รับเติมทั้งเกม Genshin Impact แล้วก็ Honkai Star Rail เลยนะครับการันตีคุณภาพได้ผู้ใช้บริการจริงมากกว่า หนึ่งแสน คนกันเลยทีเดียวแต่ถ้าหากว่าเติม Honkai Star Rail วันนี้นะครับใช้ไปแค่ ยู ไอ ดี เท่านั้นนะครับแล้วก็ได้โปรโมชั่นไปถึงสามคุ้มเลยนะ คุ้มแรกก็รับส่วนลดจัดเต็มพร้อมโปรโมชั่นคิวคอยไปเลยนะครับคุ้มที่ สอง สามารถเข้าร่วมกิจกรรมฉลอง หนึ่งแสนไลค์หน้าเพจลุ้นรับของรางวัลแจกจุกๆมูลค่ากว่า หนึ่งแสน บาทได้เลยนะครับและคุ้มสุดท้ายสามารถนำโค้ดของผม geargumi ไปใส่ตอนชำระเงินก็จะรับส่วนลดเพิ่มอีกนะครับใครที่สนใจอยากใช้บริการก็สามารถคลิกลิงก์ add ไลน์ในเพจตามลิงก์ใต้ description ได้เลยนะครับเปย์คุ้มเปย์ฉลาดต้องที่เครปเปย์เท่านั้นนะครับและสำหรับใครนะครับที่ต้องการไอดีดองเพชรดองโรคุ้มๆเนี่ยก็ต้องที่ตูมตามช็อปเลยนะครับมีบริการเริ่มต้นไปแค่สิบ บาทเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ยังมีแพ็กเกจอื่นๆอีกมากมายท่านเลือกเลยนะครับมีทั้งเกม Genshin Impact Honkai Star Rail นะและเกมอื่นเนี่ยอัปเดตเข้ามาอยู่ตลอดเลยนะครับใครนะครับที่สนใจอยากใช้บริการร้านคุ้มๆแบบนี้เนี่ยผมก็แปะลิงก์ไว้ใต้ description ทั้งสองร้านเรียบร้อยแล้วนะครับก็มาเริ่มจากตำแหน่งของตัวละครกันก่อนเลยนะครับสำหรับเกมนี้แล้วเนี่ยส่วนใหญ่จะเน้นการเบรกจุดอ่อนของธาตุศัตรูนั่นเองนะครับให้ตรงนี้นั่นแหละเพื่อเรานะครับสามารถทำ damage ใส่ศัตรูได้แรงขึ้นนะครับหรือขัดท่าทางการโจมตีของศัตรูนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวละครในเกมนี้นะครับก็จะมีธาตุกายภาพไฟน้ำแข็งไฟฟ้าลมควอนตัมแล้วก็จินตภาพนะและสำหรับ path ต่างๆที่ขึ้นตามหน้าจอเนี่ยมันก็จะมีหน้าที่ที่เยอะแยะนะครับรายละเอียดยิบย่อยมากนะครับบาง path เนี่ยก็ผสมกันมั่วซั่วตัวเหล่งนะครับผสมที่ว่านี่คือทุกคนจะเห็นเองนะครับหลังจากที่เราได้พูดถึงตัวละครบางตัวขึ้นมานะครับตำแหน่งแรกนะครับก็เป็น ดี พี เอส เลยนะครับซึ่งมันก็ตรงตัวนะครับมากๆพวกเราน่าจะรู้จัก ดี พี เอส กันอยู่แล้วนะครับในปัจจุบันเนี่ยมีตัวละคร ดี พี เอส นะครับที่ทำหน้าที่ทำ damage แบบปกตินะครับแล้วก็ยังมีแบบที่มีลูกเล่นนะครับที่เล่นกับ mechanic อื่นๆด้วยนะครับนะไม่ได้หวังแค่ว่ามี ดี พี เอส damage จัดๆอย่างเดียวนะมีลูกเล่นเนี่ยแฝงด้วยนะครับแล้วก็ตำแหน่ง ดี พี เอส นะครับส่วนใหญ่จะอยู่ใน path ล่าสังหารทำลายล้างลบล้างก็ได้นะครับนะเหล่านี้เลย แล้วก็สำหรับตำแหน่งถัดมานะครับที่มีความสำคัญมากๆไม่แพ้กับ ดี พี เอส เลยนะครับก็คือตัวของ Support นะและ Support เกมนี้เนี่ยก็มีหลาย sup นะครับทั้ง sup buffer sup debuffer support ดี พี เอส ด้วยนะครับมันเยอะมากๆเลยนะหลายหน้าที่เหลือเกินนะครับอันดับแรกนะครับมาเริ่มจาก Support Buffer ก่อนเลยนะครับเป็นตัว buff ตรงตัวเลยนะครับซึ่งความสามารถแบบนี้นะครับจะนำมาไปใส่ในตัวละคร path อื่นๆด้วยนะครับแล้วก็เป็นตำแหน่งที่เจอบ่อยในทีมต่างๆนะครับเพราะเขาเนี่ยสามารถช่วย buff ทีมได้นะครับต่อมาก็จะเป็น Support Debuffer นะครับมันจะเป็นคำว่า Debuffer นะครับตัว sup ที่สามารถแปะ debuff ใส่ศัตรูได้นั่นเองนะส่วนมากตัวละครเหล่านี้นะครับจะอยู่ใน path ลบล้างนั่นเองนะและสุดท้ายนะครับก็คือ Support ดี พี เอส นะครับคือ sup จำพวกที่มีลูกเล่นเสริมความเก่งกาจให้กับทีมนะครับและเท่านั้นยังไม่พอนะครับเพราะเขายังเล่นเป็นตัวละครที่สามารถเสริม damage ในทีมได้ด้วยนะครับนะมีทั้ง damage และก็ยังเสริมความเก่งให้ทีมได้ด้วยนะถือว่าเลิศไปเลยแล้วก็สำหรับตำแหน่งหนึ่งนะครับที่ผมมีความชื่นชอบแล้วก็มีความสนใจ นะครับมากๆก็คือ healer sustain ได้เลยนะครับนะก็ตัวละครที่ทำหน้าที่ในส่วนนี้นะครับจะอยู่ใน path เฟื่องฟูแล้วก็อนุรักษ์นะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับหลายๆตำแหน่งที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยก็จะมีตัวละครหลายแบบนะครับนะที่ควบหลายตำแหน่งไว้ที่บอกให้ฟังนะครับส่วนถัดมานี้นะครับก็จะเป็นการเลือกเปิดตัวละครนะครับถือว่าเป็นไฮไลท์นะเป็น key หลักของคลิปนี้เลยก็ว่าได้นะครับการเริ่มเล่นแน่นอนนะครับสำหรับผมเลยก็คือแนะนำตัวอวยนะครับแต่ถ้าหากว่าเราเนี่ยไม่ได้มีตัวอวยนะครับไม่ได้อยากจะเปิดหาใครเลยนะครับไม่มีอะไรในใจเป็นหลักนะครับแนะนำว่าเลือกเปิดตัวละคร ดี พี เอส มาก่อนนะครับหรือว่า Support Buffer ก็ได้นะทำให้ดีเรานะครับสามารถมี damage ในการปิดจบ content ได้นะครับนะถ้าเกิดเราไปกดตัวละครที่แบบว่า damage อาจจะยังไม่สูงมากนะครับแล้วก็ปั้นยากแล้วก็เหนื่อยเนี่ยก็อาจจะลำบากได้นะครับแต่มันก็แล้วแต่ความสุขทางใจนะอันนี้พูดในกรณีที่ไม่มีตัวอวยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดในช่วงนั้นนะครับมันมีความบังเอิญเช่นตัวละคร Support Buffer นะครับแล้วก็ ดี พี เอส เนี่ยมาพร้อมกันเปิดอะไรดีนะครับแน่นอนว่าตัวละคร support ก่อนเลยนะครับเพราะว่า support เนี่ยเราสามารถโยนใส่ได้หลายตำแหน่งนะครับไปได้หลายทีมมากๆนะหรือว่าถ้าในช่วงนั้นนะครับมีตัวละคร support sustain นะครับเข้ามาใหม่นะครับก็สามารถไปเปิดตัวละคร sustain ตัวนั้นได้เลยนะครับเพราะว่ามีแล้วทำให้คุณภาพชีวิตเราสบายขึ้นนะครับนะตายยากแล้วก็ไม่โดนตบตุยพวกนี้นะครับแต่ไม่ว่ายังไงแล้วนะครับตัวละคร ดี พี เอส เนี่ยก็มีความสำคัญเหมือนกันนะครับแต่ในช่วงแรกๆเนี่ยเราก็สามารถเอาตัวละครสี่ดาวนะครับจบ content ไปก่อนได้นะเน้นผ่านนะครับแต่ยังไม่เน้นปังเท่าไหร่ส่วนตัว support debuffer ณตอนนี้นะครับใน path ลบล้างห้าดาวนะครับ limited ก็มีเด่นๆประมาณสองตัวนะครับซึ่งส่วนตัวแล้วนะครับถ้าหากว่าเราเนี่ยไม่ได้เล่นทีมที่เกี่ยวกับ debuffer หรือไม่ได้สนใจอะไรพวกนี้นะครับก็มองข้ามตำแหน่งเหล่านี้ได้เหมือนกันนะครับส่วนในกรณีนี้นะครับคือตัวละครที่มี mechanic unique นะครับกล่าวง่ายๆคือตัวละครที่มีความสามารถพิเศษนะครับเฉพาะทางแล้วก็เป็นเอกลักษณ์นะจนเราอาจจะหาตัวละครอื่นนะครับที่มีความสามารถเหมือนแบบนี้ได้ยากนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ตัวละครประเภทนี้นะครับจะเก่งมากๆนะครับแต่ว่าได้แล้วนะครับเราตัวละครที่มี mechanic unique เนี่ยส่วนมากจะไปอยู่ในตำแหน่ง support กันซะส่วนใหญ่นะแน่นอนว่าถ้าในอนาคตนะครับมีตัวละครที่ดีกว่าแต่ความสามารถไม่เหมือนกันเนี่ยตัวละครเหล่านี้นะครับยังมีความน่าสนใจนะครับแล้วก็เป็นที่ต้องตาต้องใจอยู่บ้างนะครับนะอาจจะไม่ดับไปเลยแน่นอนส่วนต่อมานะครับเราจะมาหยิบตัวละครที่มี mechanic unique นะครับมาแนะนำพวกเรากันนะครับว่ามีตัวอะไรบ้างนะสำหรับตัวแรกแล้วนะครับก็คือตัวละครอย่างโยมินะครับหรือว่าเจคารอนของเรานะครับอาเชลอนอาคารอนอาเชรอนอ่านอะไรก็ได้นะครับนะส่วนตัวผมอ่านเป็นอาคารอนนะครับผมนะมันก็จะดูดัดจริตหรือเปล่าไม่รู้นะครับแล้วก็ยังเป็นตัวละคร ดี พี เอส นะครับผ่านลบล้างธาตุไฟฟ้าด้วยนะเจ๊คนนี้นะครับสมคำล่ำลือจริงๆนะครับที่บอกว่าเป็นตัวละครหลุด คิว ซี นะครับนะหลุด คิว ซี จริงๆนะยอมรับว่ามันเกินไปจริงๆนะครับที่มี mechanic ในการแปะ debuff นะครับเพื่อใช้ในการเก็บพลังงาน ultimate ให้แก่ตัวเองนะครับแถมการแปะ debuff ใส่ซูที่เรียกว่าผนึกสีชาติเนี่ยก็มีแปะบนศัตรูไปอีกนะครับส่วนเงื่อนไขในการเก็บพลังงาน ulti ของเจโยมินะครับจะได้จากการที่ตัวเจเองเนี่ยนะครับไม่ก็คนในทีมของเรานะครับนะไปแปะ debuff ใส่ศัตรูนะครับซึ่งเจ้า debuff เนี่ยไม่ว่าจะมาจากความสามารถของตัวเองก็ตามนะครับนะเป็นความสามารถต่างๆที่เขาเขียนไว้ใน skill เนี่ยหรือว่าจะเป็น light cone ที่เอาไปใส่ก็ได้เหมือนกันนะครับสามารถเก็บ stack ให้เจได้เลย แล้วก็อีกกรณีนะครับคือมอนสาด debuff ใส่กันเองด้วยนะซึ่งต้องบอกว่าโดยรวมแล้วนะครับการเก็บพลังงาน ulti ของเจโยมินะครับถ้าเกิดเราเนี่ยเฉลี่ยออกมาแล้วนะครับจะมีการเก็บพลังงาน ulti ที่เร็วกว่าตัวละคร ดี พี เอส ตัวอื่นด้วยนะครับแถมเรานะครับยังไม่ได้นับปัจจัยอย่างการที่มอนเนี่ยสาด debuff ใส่กันเองอีกนะครับที่โดยรวมแล้วถึงไม่กล่าวถึงปัจจัยที่ว่ามาเนี่ย ulti ก็เก็บเร็วอยู่ดีนะครับและก็เรื่องของ damage นะครับมันทั้งแงทั้งเก่งนะครับมอนหมู่มอนเดียวนะครับ relic เนี่ยก็ปั้นง่ายนะครับเพราะผลของเซต relic ที่บวกค่า crit rate นะครับและก็บวกการปั้นของไม่สุดก็ยังทำ damage ได้ดีมากๆด้วยนะครับปูแล้วก็ยังมีเรื่องการบังคับในทีมนะครับต้องมีตัวละครลบล้างสองตัวนะครับเพื่อเพิ่ม damage ให้กับเจ๊แกไปด้วยนะครับผู้เล่นใหม่ก็อาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับเพราะว่าจะไม่มีตัวละครในตำแหน่งนี้มาใส่นะครับเอาตามจริงแล้วนะครับมันก็ไม่ใช่ข้อเสียนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วถ้าเกิดคุณเล่นไปเรื่อยๆนะครับก็มีตัวละครลบล้างครบสองตัวในทีมอยู่ดีนั่นแหละนะครับและก็เหล่าเจ้าตัวละครสี่ดาวลบล้างเนี่ยก็ rerun กันมาบ่อยพอสมควรอยู่แล้วนะครับแถมถ้าเรานะครับไม่มีตัวละครลบล้างในทีมจริงๆเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับ damage ช่วงต้นเกมของเจนะครับก็ใช้ได้นะแถมถ้าในช่วงแรกนะครับเรายังไม่มีตัวละครลบล้างในทีมเนี่ยก็สามารถเอาเจไปเล่นก่อนได้นะครับ damage ในช่วงต้นเกมเนี่ยใช้ได้เลยถ้าไม่ตายก็เบรกเกตไม่สนธาตุเข้าไปอีกนะครับสวงสวรรค์ของสายถอดสมองกันเลยทีเดียวนะครับและเรานะครับยังสามารถปรับเปลี่ยนตัวละครลบล้างในทีมนะครับให้มีท่าตรงกับหัวมอนนะครับเพื่อไปช่วยเบรกจุดอ่อนได้อีกนะครับแถมเจ๊แกนะครับมีความสามารถในการ buff ตัวเองให้ตีแรงตั้ง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับจากการลบ debuff ผนึกสี่ชาตินะครับแล้วก็การ nerf ศัตรูนะครับให้โดน damage แรงขึ้นตอนที่เราอยู่ในโหมด ultimate ด้วยนะครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับเพราะเขายังเป็นตัวละครที่ช่วยเราเดิน map แล้วก็ฟาร์มเซตประดับใน simulate ได้สบายสบายนะครับนะตัวละครถัดมานะครับก็คือคุณแม่ครับกาของเรานะครับน้ำมันดาแห่งรางดาวนะครับตัวคลอดบุตรตัวมัมของเราเลยทำไมตัวตึงมันติดกันสองตัวเลยเนี่ยเดี๋ยวมันจะติดกันสามตัวได้ไหมนะครับนะตัวมัมเนี่ยสำหรับคุณแม่ของเรานะครับเป็นตัวละคร support ดี พี เอส debuffer นะครับลบล้างธาตุไฟฟ้านั่นเองนะครับตัวละครอย่างคุณแม่นะครับทำ damage จาก debuff DoT นะครับและมี mechanic ที่เสริมความเก่งให้กับทีมประเภท DoT ด้วยนะในการดึง damage จาก debuff จำพวก DoT ทุกประเภทนะครับไปทำ damage ได้ทันทีนะครับซึ่งความสามารถในการดึง DoT เนี่ยตามจริงแล้วที่ผ่านมานะก็มีตัวละครโผล่มาให้เห็นตลอดนะครับแต่ก็ไม่มีใครนอกเหนือจากคุณแม่แล้วนะและถ้าหากว่าคุณแม่ของเรานะครับมี The Best Team นะที่ damage แรงจนไม่สนธาตุเนี่ยบวกกับการที่ relic นะครับปั้นโคตรง่ายนะครับเพราะว่า damage จาก debuff DoT ติด cri ไม่ได้นะครับทำให้หาค่า เอ ที เค แล้วก็ความเร็วเท่านั้นนะครับส่วนตัวเรานะครับถ้าหากว่าเราเนี่ยไม่ได้อวยคุณแม่นะครับหรือไม่อยากเล่นทีม DoT เนี่ยก็หันไปเปิดเจ๊คารอนได้เลยนะครับนะแต่ละครถัดมานะครับก็คือเจ๊เป็ดดำนะครับนะแบ็กสวอนกูโดนทัวร์ลงแน่นอนนะครับสำหรับคุณเจ๊หงดำนะครับเออ support นะครับ ดี พี เอส debuffer เหมือนกันลบล้างธาตุลมนะครับสำหรับเจแล้วนะครับก็เป็นตัวละครที่ทำ damage จาก debuff DoT เหมือนกันนะครับแต่เป็นแบบพิเศษนะที่นับเป็นลมเฉือนนั่นเองนะครับซึ่ง damage เนี่ยก็แรงจัดๆนะครับแล้วก็เป็น เอ โอ อี ด้วยนะครับนะโอ้โหมีการลดพลังป้องกันให้กับศัตรูไปด้วยนะครับนะ nerf ลง nerf ลงเนาะแล้วก็ Ultimate Skill เนี่ยจะทำให้ debuff DoT ตัวเองนับเป็น debuff DoT ทุกประเภทนะครับที่ถ้าใครมีเนี่ยก็สามารถใช้ในการดึง DoT ได้นะแต่จะดึง damage debuff DoT ให้ทำ damage ได้เช่นกันนะครับแต่ damage ก็ยังเป็นของธาตุลมอยู่ด้วยนะครับแล้วก็เรื่องนึงนะครับถ้าใครไม่มีคุณแม่ครับก้าเนี่ยก็ยังเก่งนะครับแต่ถ้ามีคือมันระเบิดไงมันมันนรกอะนรกของ monster ครับสำหรับเรื่องของการปั้นนะครับก็ง่ายแบบคุณแม่ครับก้าเลยนะครับแล้วก็ใช่นะครับตัวเก่งโลกเทนเหมือนกันนะครับซึ่งตัวของโยมินะครับครับก้าแล้วก็เจแบ็กสวอนเนี่ยเราต้องรอดูในอนาคตนะครับว่าทางตัวเกมนะครับจะปล่อย content ที่มีซูต้าน debuff ทุกชนิดออกมาหรือไม่นะครับแต่ว่าได้แล้วนะครับเลือกมาไว้สักตัวไว้เล่นก่อนก็ไม่เสียหายนะครับต้องบอกเลยว่ามันมีแต่เจ๊จริงๆนะครับเจ๊ติดกันสามตัวเอาไปอีกเจ๊นึงแล้วกันนะครับเจ๊รวนเหมยของเรานะครับด็อกเตอร์แม่บ้านแม่เรือนนะครับคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ไม่สนลูกน้อยนะครับการเป็นตัวละคร support buffer debuffer นะครับประสานธาตุน้ำแข็งนั่นเองนะครับสำหรับเจ๊รวนเหมยแล้วนะครับตัวละครที่สามารถทำให้เราเนี่ยเบรกซูได้แรงขึ้น สามามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแถม buff โบนัส damage ให้กับทีมได้เยอะมากๆนะครับที่เราสามารถเพิ่มการ buff ในส่วนนี้นะครับได้จากค่าเอฟเฟกต์ทำลายล้างนั่นเองนะครับแล้วก็ยังมีท่าไม้ตายสุดตึงนะครับที่ทำให้เราเนี่ยตีเจาะค่าต้านทานธาตุของซูได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแถมเจ้า debuff ดอกเมยนะครับก็ยังสามารถผลัก turn ของซูนะครับแล้วก็ทำ damage ได้นิดหน่อยด้วยนะและถ้าหากว่าเจ๊รวนเหมยนะครับอยู่ในทีมของเราเนี่ยแล้วเราไปเบรกซูนะครับก็จะมีการเสริม damage จากตอนเบรกให้ไปอีกด้วยนะครับนะซึ่งแน่นอนนะครับว่าตัวละครอย่างเจ๊รวนเหมยนะครับสามารถไปได้กับทุกทีมนะครับเป็นตัว buff ถอดสมองตัวหนึ่งนะครับที่ไม่รู้จะใส่ตัวอะไรแล้วเนี่ยยัดไปได้เลยนะครับจบๆยัดลงไปเลยแล้วก็ตัวละครถัดมานะครับตัวละครสุดน่ารักอย่างน้องหัวหัวนะครับหมอผีตัวน้อยหางหลอกวิญญาณหลอนนะครับก็เป็นตัวละคร healer buffer นะครับเฟื่องฟูธาตุลมนั่นเองนะครับซึ่งเราแทบไม่ต้องอวยสรรพคุณอะไรกันมากมายแล้วตัวนี้รู้ๆกันอยู่นะครับแน่นอนว่าตัวละครอย่างน้องนะครับเป็นตัวละครที่มีความ unique นะตอนนี้ที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าเป็นตัวละครตัวเดียวในเกมตอนนี้เลยนะครับที่แก้ปัญหามอนสา debuff ใส่เราได้ดีมากๆนะครับแล้วก็ยังเลี้ยงทีมแล้วก็ heal ได้ดีมากในระดับหนึ่งเลยนะครับต่อเนื่องกันเลยเท่านั้นยังไม่พอนะครับเพราะเขาสามารถ buff เอ ที เค นะครับกับ gen พลังงาน ultimate ให้กับเพื่อนๆในทีมของเรายกเว้นตัวน้องเองได้ด้วยนะครับต้องบอกเลยนะครับเป็นตัวละครที่ไปได้กับหลายทีมมากๆนะครับแต่เราเนี่ยต้องพิจารณาเรื่องการใช้แต้ม skill ด้วยนะครับเพราะว่าน้องแกนะครับไม่ได้ gen แต้ม skill ได้ดีเหมือนตัวละคร support healer ตัวอื่นนะครับยกเว้นการที่เราเนี่ยมีดรอนที่หนึ่งนะครับต่อมาก็เป็นตัวละครนักพยากรณ์เบาหวานสามตาผู้เฉียนนะครับนะเป็นตัวละคร sustain อนุรักษ์ธาตุควอนตัมนะครับความสามารถของเขานะครับมันจะมีความควบตำแหน่งนิดนึงเหมือนที่เล่าให้ฟังไปตอนแรกนะครับนะคือเป็น support buffer นะครับกับตัว healer ได้นิดหน่อยนะครับสามารถลด damage ได้กับทั้งทีมได้ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับโอนย้าย damage ที่เพื่อนมาลงที่ตัวเองนะครับ ultimate มีการ heal เลือดให้กับคนในทีมได้ด้วยนะครับยกเว้นตัวเองนะได้นิดหน่อย มีการช่วย buff อัตรา crit นะครับมากถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ให้กับทั้งทีมนะครับต้าน debuff ซี ซี ได้หนึ่งครั้งนะครับโดยรวมณปัจจุบันแล้วนะครับน้องแกโผล่ในทุกทีมของเกมนี้เลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าคือตัวละครคุณภาพชีวิตที่ทำให้เราเนี่ยเล่นเกมนี้ได้ง่ายขึ้นมากๆนะครับแถมยังเป็นตัวละคร mechanic นะครับเฉพาะตัวด้วยนะที่ในอนาคตเนี่ยคนแทนก็จะยากมากๆนะครับแถมน้องยังช่วยแก้ปัญหากับคนที่หงุดหงิดนะที่ตัวละคร ดี พี เอส ของเราเนี่ยไม่ติด cri ด้วยนะครับนะช่วยได้ระดับหนึ่งเลยตัวละครถัดมานะครับก็เวนจารินนะครับพ่อหนุ่มแปดแปดแปดนะครับของเรานะนกยุงฝาท่อระบายน้ำนะเป็นตัวละคร sustain อนุรักษ์นะครับธาตุจินตภาพเลยนะครับที่ผมเพิ่งทำไกด์ไปไม่นานมานี้นะครับต้องบอกว่าพ่อหนุ่มแปดแปดแปดของเรานะครับมีความสามารถในการเป็นตัว support debuffer ได้นิดหน่อยด้วยนะครับก็คล้ายๆจงลี่แห่งเกมรางดาวนั่นแหละครับที่มีโล่ uptime คงอยู่ตลอดเวลาเลยก็ว่าได้นะแถมเจ้าโล่ก็ยังสามารถ stack ให้หนาขึ้นกันได้อีกนะครับมันกลัวมอนอะไรมาตีวะนะและก็เจ้าท่าไม้ตายนะครับสามารถแปร debuff ทำให้มอนโดน damage ติดที่แรงขึ้นเข้าไปอีกนะครับส่วนตัวแล้วนะครับคิดว่าเป็นตัวละครที่เหมาะกับเวลาเจอมอนตีหมู่นะแต่ถ้าเกิดเจอมอนตีเดี่ยวไม่แรงมากเนี่ยพี่แกก็รับไหวสบายๆนะครับต้องบอกว่าณปัจจุบันนะครับนับว่าเป็นตัวละครที่มี mechanic unique ได้ตัวเลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็ในอนาคตนะครับ mechanic ความสามารถอันนี้นะครับอาจมีการทับกันของตัวละครในอนาคตได้นะครับแต่เชื่อว่าแม้จะมีอยู่จริงนะครับก็คงอีกนานนะครับเผยถึงตอนนั้นก็เล่นจนคุ้มไปแล้วนะครับนะแล้วก็แถมสองตัวอย่างน้องโทปาแล้วก็ฮานาบิไว้ด้วยนะครับแม้ว่าในอนาคตเนี่ยจะมีตัวละครที่มีความสามารถประมาณนี้มาแทนได้ก็ตามนะครับเด่นๆของน้องฮานาบิเลยนะครับก็คือการเป็นโบรเนียเวอร์ชันสองแบบอัปเกรดนั่นเองนะครับที่น้องมี mechanic ในการ gen แต้ม skill ให้กับเพื่อนๆในทีมได้ดีมากๆนะครับและความเก่งก็พอสูสีกับตัวละครอย่างเจ๊รวนเหมยได้ดี มากๆนะครับแต่ว่า mechanic โดยรวมของน้องนะครับเหมือนเป็นการต่อยอดของเก่าให้ดีขึ้นซะมากกว่านะครับดังนั้นส่วนที่ unique จริงๆนะครับก็คือเรื่องการ gen แต้ม skill ให้ได้อย่างมหาศาลนั่นเองนะแล้วก็ใช่ฮาราบิเป็นตัวที่เก่งมากนะครับส่วนตัวแล้วนะครับเปิดมาเล่นเถอะนะครับถือเป็นการขอร้องนะแค่แก้ปัญหาให้ ดี พี เอส ของเราเนี่ยถอดรองเท้า speed ก็คือดีมากอยู่แล้วนะครับและอย่างนะครับคือตัว support ถึงแม้ว่าจะมีตัวที่ดีกว่าในอนาคตแต่ยังไงตัวละครเหล่านี้นะครับก็ได้เล่นอยู่แล้วนะครับนะไม่ต้องเสียดายไปสำหรับน้องโทปาสของเรานะครับเนื่องจากใครๆตอนนี้ก็แปล debuff ได้หมดนะครับจะเป็นความสามารถของ debuff ที่จะไม่มีใครแทนได้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะซึ่งก็คือ debuff ที่ทำให้ซูโดน damage โจมตีต่อเนื่องแรงขึ้นของน้องโทปาสนะครับมัน unique ก็จริงนะตรงนี้นะครับแต่ว่าในอนาคตนะครับอาจเจอตัวละครที่ปังมากกว่ามาก็ได้นะครับหรือว่าถ้า peak กว่านั้นนะคือทางหอยนะครับอวยน้องแกนะครับหาตัว combo มาอีกนะครับจนกลายเป็นตัวละครที่เล่นกับทีมเฉพาะทางนะครับอย่างการโจมตีต่อเนื่องนะครับทำให้เก่งสัสๆกันไปเลยก็ว่าได้นะครับซึ่งล่าสุดตอนนี้นะครับน้องแกก็โหดแบบหยุดไม่อยู่อยู่แล้วนะครับนับ meta ไปแล้วส่วนถ้าใครจะนับฮานาบิ and โทปาเป็นตัวละคร mechanic unique นะครับอันนี้ผมก็ไม่เกี่ยงเลยนะเพราะสามารถนับได้เหมือนกันนะครับตัวมันดีมากจริงๆนะตรงส่วนนี้ แล้วผมก็ลืมไปอีกตัวหนึ่งนะครับซิลอะไรนะอ่าซิลเวอร์วาร์ปอะไรนะซิลเวอร์วูบอะไรสักอย่างเนี่ยแหละนะครับนะซึ่งน้องซิลวูฟนะครับก็มีความโดดเด่นในเรื่องการแปะจุดอ่อนธาตุให้กับซูด้วยนะครับและศาสตร์ debuff แบบมหาศาลด้วยนะและก็ยังเป็นตัว key หลักในการทำทีม mono quantum ด้วยนะครับแบบที่ต้องมีนางในทีมเท่านั้นแบบการันตีการันเตอร์นะครับต้องมีแล้วก็ฝากส่วนนี้ไว้ด้วยนะครับคือตัวละคร limited นะครับที่ไม่ค่อยแนะนำให้เปิดเท่าไหร่แต่ถ้าอยากได้หรืออวยเนี่ยก็สามารถจัดได้เลยนะครับตัวแรกก็คือตัวละครอย่างเซเล่ห้าดาวนะครับที่เราเนี่ยน่าจะลืมเข้าไปหรือยังวะตัวละครผ่านล่าสังหารธาตุควอนตัมนะครับ ดี พี เอส ที่เก่งระดับหนึ่งเลยนะครับแต่ว่าตัวละครนี้นะครับหลังๆมาใช้เล่นผ่าน content ได้ยากนะครับเพราะต้องของสุดนะครับซึ่งกว่าจะทำได้นะครับมันแพงแต่พี่แพงมากนะครับแต่ถ้าทำได้ก็เลิศนะเล่นได้ และทีมที่ดีที่สุดนะครับก็คือ mono quantum นะหรือจะเล่น hyper carry ก็ได้นะครับแต่ต้องบังคับ cri นะครับถ้าไม่ cri นะครับลบเกมทิ้งส่วนตัวแล้วนะครับปัจจุบันเนี่ยเรามีตัวละคร ดี พี เอส ทางเลือกที่ดีกว่านี้แล้วนะครับถ้าไม่อวยเนี่ยข้ามได้เลยนะครับแต่ถ้าใครอวยหรืออยากเล่นเนี่ยเปิดได้เลยนะครับแล้วก็ตัวละครสุดหล่ออย่างนายพลจิงหยวนของเรานะครับธาตุไฟฟ้าผ่านปัญญานะครับถือว่าเป็นตัวละคร ดี พี เอส อีกตัวหนึ่งนะครับที่เก่งมากๆเหมือนกันนะครับแต่บังคับห้ามโดน debuff ซี ซี ขัดเลยนะครับไม่งั้น summon ไม่ทำงานนะครับแล้วก็ damage หายโดยรวมมันก็คล้ายๆกับเซเล่นะครับเพราะมีตัวที่ดีกว่าแล้วแต่เฮียแกก็ยังเก่งนะถ้าปั้นเลิศๆนะครับเอาตามตรงนะครับถ้าหากว่าเราไม่อวยข้ามได้นะครับเพราะว่าตอนนี้มีตัวทำ damage ธาตุไฟฟ้าตัวหนึ่งนะครับที่ภาษีดีกว่าอยู่แล้วนะครับสรุปง่ายๆนะครับคือทั้งสองตัวนี้เก่งขึ้นเพราะมีน้อง sparkle นะครับดังนั้นเราไปเปิด sparkle กัน